เอ๊ะคู่ระหว่างนั่นทารอนครับผม
What's Radiant's battle plan anyway?
กับทางด้านตัวของฝั่งทีม Tundra ออกมาแล้วฮะ The International ที่บ้าน ไม่ได้น่าจะเป็นที่เกม
Time to raise bloody hell.
ลูกกิ้งเมาส์ใช้ไม่ได้เป็นที่เกมบั๊กที่เคยเจออยู่บั๊กหน้าจอดูด อันนี้มุมมองผู้เล่นเลยเนี่ย จะจอเนี่ย เดินไปก็ตรีซาเวทอีกที มีคนไทยผลทารอนไป12 คนนะ Tundra ไป6วาร์ปเติมไฟได้ตลอดตอนนี้สเนคิงแล้วก็จัดหนักสนันออรีครับล่วงไปฮะ ทีซาเวทครับเฟเลตวอย โดนคืนเลือดก่อนฮะ มาเป็นโพสสี่วีเวอร์นะไม่ใช่แครี่ฮะเอามาแบบหลอกเฉยๆหลอกลวงกันไป นี่ก็โตก็คีปเยอะครับ12 ตัวดีนายไปสัก7ฝั่งนั้นพี่ท็อปก็คีป11 ตัวดีนายไป1สนับสนุนการ โชว์อะไรขนาดนั้น ส่วนมาครับคิวครับจากนั้นสเนย์ครับ
You think trees are gonna stop me?
อัดหนึ่งครับผม นิวซาเปิดมาสเนย์ เบียร์เทเลอร์ชาโดเรียเปิดผ่านไป แล้วตรงฝั่งนี้ตีก็จะต่อสตันไปครับโอ้โหแล้วก็ซัดด้วยนั่นชาโดเรียม ลงครับแจ๊บว่าไงโดนสตันเปิดยาวต่อใส่ครับฟลอยสวอม ด้านของฝั่งแจ๊บ ไม่รอดผม เรียบร้อยสกิสเตอร์จัดการแจ๊บไปครับเข้าทวินสเกตลงล่างก่อนนะออริ บัตรผลไปครับฟลอยสวอมครับ ทางด้านโอฟรังทีสเวกครับลัดลงต่อครับ อันนี้ทีสเวกครับซัดไปครับด้านโอของทีสเวกครับเรียบร้อยโดนสะบัดอีกทีครับแองเกิลสแมัช ชาโดเรียมครับแต่วิชั่นมันไม่เปิดครับยิงไม่ได้ด้านนี้ก็หลบมุมต่อสนีคิง เปิดไล่มากับมิวคาโตะครับ เก็บไปเป็นฮิล Regeneration Wave of Terror ปาดมาทีก็ออริซัดเลยคิลลี่สปีครับเหมือนจานเขียว สกอร์เป็น4-3ครับ เงินนำอยู่ตอนนี้ครับไทเตอร์ทามมิ่งครับนาทีที่ 7 มาเก็บวิดดอมลูน
Nothing good happens. Radiant's middle tower.
ปัญหาคือต้อง โหโปรยสวอมมาโซนไหมครับ รถก่อสตันหยุดกันไปต่อต้องเคลียร์สวอปก่อนครับแล้วก็เก็บครับทางด้านฝั่งวิดดอมลูนมาเอาเวลครับไม่งั้นไม่เวล6มันจะยากครับ
Radiant
โทเทมไล่มา อุ้ยตีเคอร์เลียนั้นออริแตกด้วยครับนายแสบจัดครับในนั้นมีบูทด้วยนะ โทเทมแล้วทุบเลยฮะ นี่ถือว่าดึงสุดแล้วครับดึงทางด้านฝั่งมิคาโตะไว้นานนะ สกอร์เป็น5-3ครับทารอนครับกดไป5 kill ครับแต่เงินของด้านฝั่งทุนด้านนำอยู่ 1K วิ่งจี้ไปแต่ทีสเวตครับด้วยความว่าเป็น physical นะเฟเลตบอย ไทเตอร์ก็เลยแบบสะบัด skill 3ครับลด damage แล้วก็เดินชนนะอย่างเดียว ล่างนี้ก็ซัดทาป้อมอย่างเดียวครับ แล้วลาเวท timing ไม่ค่อยดีครับโอ้ตัวนี้ทีครับตีซาเวทโดดได้พอดี ว้าว เกือบไปแล้วพี่ชาย Echo Slam เปิดมาครับผมไม่หยุดยั้งครับบวกกันแบบไม่หยุดด้านของออริจัดการนายไปครับแล้วตรงนี้ไปครับโรลี่ทันเดอร์ชนแต่เลือดยังเหลือๆครับมีโคโตะบอกเลือดยังเหลือก็หันไปใส่นั่นออริครับผมชิวแคลนมาโดนล็อกขาจากนั้นนี่ฮะ ตัวของฝั่งแบมเบอร์เมส
Has some radio-shaped problems.
โดดมาโคโนเปิดไปครับตรงนี้ เบนแลมไทยก็ย้ำมาต่อครับ ด้านของฝั่งไทยครับเป็นไงดีครับ ดูเอลเปิดครับฝั่งตัวที่พีครับ ละลายไปแล้ว damage เปิดมาแรกครับทางด้านฝั่ง Jabz มา timing ดี เพราะได้ damage เติมจากเบนแลมฮะจานคิวดาร์วิโลนั่นเองครับ มาเป็น armlet แล้วครับตอนนี้ทางด้านฝั่งคิออสไนท์ โทเทมฟิเชอร์มาครับเมจิวิสไซสตันปิดครับออริจัดการด้านฝั่งสเนคิง สวอปมาอย่างนี้ครับฟิชเชอร์ไปครับ ไทลาเวทรอครับจังหวะต่อหนีไม่ได้ครับและเอ็กโคสแลมก็เกี่ยวไว้ก่อนครับแลกกันออรีไปครับรวบตึงมานี่ครับเทเลไลท์ปาสองครับจังหวะนี้ที่ด้านฝั่งจานคิวโคโนมาสามครับแต่คนเติม damage มีไหมขอเก็บสปอร์ตก่อนแล้วครับทีสเวตซีเวตเก็บได้บอลโรนี่เลือดชนครับโดดได้เปล่าคืนเลือดไปนี่ครับลงล่างไปโดดยกล้อครับผมเข้ามาต่อแจ๊บเปิดเป็นเมลดูเอลมาซาเดอร์ฝั่งเคียวไหนจังหวะสวยครับ Jabz ไม่ตายวันนี้เซี่ยวครับสุดท้ายพอดีครับ แม้ซีเคมีคริติคอลครับแต่ก็ไม่อยากต้านทาน เก็บไป3ตัวครับนั่นทารอนเสียไปแค่2ครับ โกเชนมา 1,625 แล้ว Jabz ได้ damage มา20แล้วครับ เบดเมลมาแล้วอีก1,000 run ต่อก็เป็นทางด้านฝั่งเบรดไอตัวของบลิงเนเกอร์นั่นเอง ลงมาล่างอย่างนี้ครับทางด้านฝั่งนาย ไปครับบอกตัวของทางฝั่งวีซอลรูนะฮะ11-5ครับ วันนี้ ขึ้นมาครับแต่เงินก็กลับมาเท่ากันอีกครั้งนะแต่ว่าข่าวดีคือเฟลเลตวอยกับนั่นเออร์เชคเกอร์เงิน active ก็แซงมาแล้วนิดหน่อยฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
Do Radiant want their little tower?
โอยมาครับดูเอลมาต่อเกี่ยวเนียนๆครับ damage บวกมาอีกครั้งครับแจ๊บ
Oh, you thought you were winning?
ใจเย็นตัวเอง มาเจอพอดีครับ เดินมา duel เลย นี่ครับ ได้ talent แบบ duel โบนัส damage บวกมาพอดีฮะ สบายสบายผมมันเล่น item 2ชิ้นง่ายๆ Blink แล้วก็ Aghanim เข้าไป stun ครับรานเรเจอร์มาสักที swap ดึงไทยครับไทยลาเวทแล้ว ดึงกันไว้ก่อนโดนเกี่ยวไปสองครับมีกระโตล่วงกันไปแล้วมีครับ duel มาอัดทันท็อปสันครับแต่ stun ทางด้านแจ๊บครับซัดไปแจ๊บรี damage ออกไม่ทันนะครับกลายเป็นว่าให้ damage ท็อปสันมา 18 และนี้เรือตีรวมมาใส่ต่อเนื่องจานคิวครับเรียบร้อยฮะ
Radiant's top tower is under attack.
ฟิลิปวอยเข้า มาซ้อนไม่ทันครับทางด้านทีซาเวทครับ
Radiant structures are fortified.
สวอปมาปุ๊บลาเวทปั๊บ โคโนมาบอกใส่นั่นฝั่งวีเวอร์ซะหน่อยครับเอาเงินนะ ทันหรือเปล่าโอ้โหปิดไม่ลงครับนิดเดียวฮะ แม่เจ้า
Radiant's top tower?
โดน time lapse กันไป โชคชะตาไม่เข้าข้างครับผมอุตส่าห์เบิ้ลรัวๆครับ Time Lock Bring Dagger โรยสวาครับและ duel ใส่แล้ว เขียวในมันรวบอีกแล้วแล้ว damage ฟรีครับโอ้โหแล้วซ้อนนะอย่างนี้ หน้านี้โรลลิ่งเนอร์ซัดไปครับเรียนเอฟดูดมาครับดีลีนั่นจานคิวต่ออีกหนึ่งฮะ บนนี้ว่าครับโทเทมพยายามจะหนีฮะ โดนไทเตอร์ไครัวๆครับ แองเกิลสแมช
Radiant's bottom tower.
stun มา3วีครับตบเปิ้ลมา critical
Has been killed.
ไม่รอดครับผมทางด้านฝั่งมีโคโตะ smoke peek out ครับจังหวะนี้แจ๊บ
Radiant's top tower is under attack.
แทงเข้ามาช่วงเก็บทางด้านฝั่งวิซัมลูน
Dire's courier has been killed. Radiant are scanning for enemies.
วาร์ปอีลงมา เข้ามาบิงไป duel ครับผมแล้ว wave ดีครับปิด damage top ได้ครับจังหวะนี้แล้ว swap ดึงมาใส่ต่อรอบนี้ smoke มาแบบงดงาม ดูว่า timing เขาเอาไปดัมลูแล้วทอร์เมน เตอร์เหรอหิวหิวหน่อยครับจังหวะนี้ทุนด้าชะล่าใจครับ นึกว่าทาเราจะผ่อนเกมครับ ถือว่า trade ได้เยี่ยม เงินลดหลั่นมาเหลือ 28K ครับจาก 10K เก็บนั่นแพงโกได้ถือว่ากำไร เงินบวกมา 1,700 ไป2โกครับ และได้ไปแจ๊บ
Dire's bottom tower is under attack.
673 โกจากนั่น การ kill ครับแพงโกเรียครับถือว่าได้ fight ดียิ่งขึ้นนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ต้อง มี BKB นะเข้าจอย fight ไทยมาครับลาเวทแล้ว ลาเวทเหยียบซองครับชาโดเรียมทันนะนี้ แยกล่างไล่หลังมาครับโรลลิ่งกันเดอร์ครับโค้งไปก่อนท็อปสันโค้งกลับเข้าที่เดียวครับแต่ติดขอบนิดนึงชนทางด้านฝั่งนี้แล้วแต่โซนเข้าแทงปิดครับผมมีก็โตไปแล้วตบทางด้านฝั่งออรีล่วงเหมือนกันฮะ โอ้โห ลาเวททีมีรางวัลตลอดครับสำหรับทางด้านฝั่งไทยฮันเตอร์ฮะ
Radiant's courier has been killed.
โอ้ขอบคุณครับผม
Radiant's top tower is under attack.
BKB เปิด duel ครับใส่หน้าตัวง่ายๆครับ BKB รอบนี้สบายใจครับแจ๊บเดียวๆได้ง่ายๆครับไม่โดน disable
Radiant's bottom tower is under attack.
แจ๊บนี่ ก็ damage มา 94 ครับมันจะเข้าแล้วครับเคออนไนท์ ทางด้านเฟลเลนวอยมีโครโนนะ บิงสวนมาครับเจอสมอใส่สมอเท่เสมอ อากานิชาครับทางด้านฝั่งเตอร์ที่ทีครับเดินไม่ออกครับโอ้โห หนักมากครับสมอ
<laughs> Women and children and Kunka.
13K ครับพี่ชาย เงินนำอยู่ 8K ตอนนี้บีบเรื่อยๆครับด้านล่างนี้มีซัดกันครับดูเอลสวยครับทางด้านฝั่ง Jabz 122 damage ยูชิก็มา หลบไปก่อนครับนาย ด้านบนนี้ก็โคโนมาเด็กๆครับโอ้โหตีใครเดีย ใส่สมอเท่เสมอ เอจิตหมดไปพอดีไฟนะ
Very strong against, but it also depends like how they place the Chronosphere.
ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน
I think it's placed the Chrono.
เอ้า
Oh,
เอ็กโคเลยเหรอ
Oh boy, Fissure, does he have the damage?
ต้องเอาให้ได้แล้ว ล่ะ เอ้ย
King low, Blade
another totem.
โอ้
Mail, duel, and victory.
ย damage เกือบไม่พอ
But the Rolling Thunder coming in from Topson
แต่ปัญหา คือ
uses that diffusal, slows him up, turns around, but he's got that totem to get a jump onto the low ground and away from <laughs> this Pango and blinks into a position where he won't be caught and TP's out.
เอ้า หักล้อไม่ดีครับทอมสัน ขับขี่ไม่ปลอดภัย โอเคมิโค โตะครับ ไอ้โค เมื่อกี้ขี่มันเยอะไงกะว่าจะเอา ครับ
But while that's going on, Nine's looking for another solo kill.
ว่าแต่ถึกมาก ครับทางด้านโอ ของฝั่ง
Spots Q, the damage is there.
เนเจอร์โปร เฟต
They got him. Magic Missile, Gleipnir used.
แล้วตอน นี้ก็จานคิวก็แตกพ่ายบอลโดน
Jax has to leave this fight because Ali's already ripped apart
นายครับเคาะก็ไปออริก็ ละลายครับโดนตัวที่ทีครับจัดการ
as they get a second.
บัตรเกร เนตแปะครับ
That was the blood grenade. Tries to cancel the blink dagger, doesn't hit.
ถอยก่อนครับตอนนี้ หาตัวจริง
Wrath of Nature coming through.
ไล่ไปก่อนครับ ตัวปลอม
Ooh, 23's off by himself.
โอ้ โดนเอาเสีย BKB ครับ
Time walks. That BKB is only going to last for so long.
อุ้ยแล้วลาเวท timing เลยครับอัดทคา
They go to the Ravage, and now they've got the Reality Rift.
ทะลุ BKB กัน ไปเรียบร้อย ครับ BKB หมดแบบเสี้ยววินะ
They get the kill. He's all by himself. He doesn't have buyback.
เพราะว่า stun patch ใหม่ คือมันแบบ
He timed it perfectly
ไอ้มัน CC มัน
on 33, using that dead in the water,
ทำงานต่อหลังจากที่ BKB แบบ ไม่พอไง
and then Ravage after BKB just finished.
แบบ stun เป็น 2วิ BKB แบบ
But no buyback
1 วิไงมันก็ทำงาน1
on your Faceless Void.
วิหลังไง
Just bought the Linken's Sphere, sitting at
โอ้โหเอาสุดครับทางด้านฝั่ง 33ครับ
1,000 gold, needs another 700.
จัดการนั้นทีซาเวตไปเรียบร้อยฮะ
This is going to be a very difficult fight for Talon.
70 seconds to hold without the Faceless Void. Tier 3. Well, that's gone.
ตี tower ล่างครับดอกนี้ แล้วก็ barrack
Curse Crown, and also got the Brambles down, trying to hold off.
รอเอ็กโคเห รอคีไม่ พอครับต้องเยอะกว่านี้
Mikoto thinking about making a move to jump in there and Echo Slam if he's got the damage, but they're still working with an Aegis.
เซนที่โซนแล้วตอนนี้ โอ้เทม ไล่กันไปครับ
So it ain't easy. They're also using the Treants to push in these lanes.
แต่ถามว่า เอ็กโคไปก็หนาๆ นะทั้งไทยแล้วก็เคออสไนครับ
They're pushing in top of Treants. They're putting Treants over mid. So it's a three-pronged attack right now, whether or not the heroes are there.
ดึง มาก็บอกสมอครับเท่เสมอครับตอนนี้หน่วงด้านฝั่งแจ๊บไปครับเจอสมอ
Illusions, Skeeter saved
แปะ Curse Cloud ลงไปที่ไทยก็บอกสวอปช่วยไปก่อน
on Windbreaker, so he can't blink
นะสมอ
Swap.
in.
มันลากต่อนี่ตีสมอช่วยกันไป
First Crown, Brambles blocking him up for a second.
Aghanim Scepter available on 9. Even if they get the off, even if they land, still holding the Aegis for almost full 2 minutes.
tower ครับผมแล้ว ก็ barrack ต่อครับ พลาดน่าจะไปพลาดในช่วงแบบ 18 นาทีนะ
Ravage and come back online before
ให้ทาง ด้านฝั่งทุนด้าได้ control เกมนะแต่ต้องบอกครับฮีโร่ก็แพ็กเกม ไหม
Oh, Gleipnir used BKB, Chronosphere, that comes out
แล้วโคโนเปิดมา 2 ตัวครับตีไทยเป็นไป
onto the CK,
Time lapse is available.
ตีให้ ตาย
as well as onto the tie, but they've got the time lapse, and now they're with the Rolling Thunder, and he's going to be bumped into the air with the Wrath of Nature.
ไทยมีชีสด้วย ครับแล้ว ก็กันต่อโรลี่เนอร์ชนครับทีสเวตละลายไปครับเรียบร้อยครับ
That's all the damage onto 23 that they need to get the kill.
ไม่ไหวครับตอนนี้ อุตส่าห์ โคโนเข้าไปซัดแล้วนะฮะ
And that's game. No Chrono means just buyback comes out.
กะว่าจะงัดรอซะหน่อย
Echo Slam,
แตก พ่ายผม
they need to land it on like 5 heroes, but there's already 5 trees available.
เอ็กโคส แลมก็
Hard to go to these
เขาไม่ ได้ยืนติดกันเขาเอาแต่ ตัวหนามาชนนะ
cores on Tundra. I don't think they have enough damage.
อย่างนั้น ไทยแล้วก็เคออนไนท์
Try to hold Mikoto looking for his
Mikoto looking for an angle.
แต่สี่ตัวหน้ารู้หรือเปล่าแต่ต้องมีตัวไปดึงให้ทางด้าน
opportunity. Blade used doesn't land on a Mikoto.
ฝั่งไอ้ทุนด้ามัน group up นะ ซึ่งยังไม่เกิดจุดนั้นขึ้นครับ ดูการยืนครับ Echo Slam มันก็เลย damage จะไม่ เต็มเอาอะ
He stops at Arax in trouble, looking to potentially find Mikoto there.
เมื่อกี้วีเวอร์อากานิมด้วย นะ
Just using this totem, and it's going to be Mega Creeps. They're still holding on, though.
จะเวลา หาจินซีครับ
They know how important every single game is.
time lapse ย้อนแบบตึงๆ ปิดไม่ลงอะโอ้ โห
Just give it up.
It was all again. They really prioritize this timing,
โอ้โหวีเวอร์
prioritize
duel ครับรอบนี้มาเก็บฮะ
picking up shards, Tormentors.
ต่อหน้าต่อตา เอ้า
They have it
Get it off.
damage
through the taunt, the kill.
คีสุดท้าย
There it is.
พอดีครับ
They at least get the damage.
ทางด้านโอ ของฝั่ง
I mean, this is a Legion that does have
เออร์เชเกอร์
a good amount of dual damage, but
เกือบไป แล้วครับถ้า time lapse ได้นี่สยองขวัญ แน่นอน
the rest of it is just not going Legion's way.
สะดุดไปนิดหนึ่งครับเพราะ ว่าโดน Wrath of Nature ล็อกขาขยับครับ
Or, well, Talon.
แต่ตัว ก็ติดอยู่ฮะ
I could see Tundra waiting it
เดี๋ยวมดมันได้อากานิมมาเมื่อมันย้อนแบบมันๆนะเล่นวงนอกได้หมด
23, front.
โหแล้วลาเวทเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับแล้ว double damage หายไปเลยครับ
Blink Ravage. They need a way to get this Void out, but he's not even available to.
เรียบร้อยครับทีสเวท โรลิงครับมา
Time is not on his side.
โรลิงมา ขอยกล้อ ซอย
Take the wall, can't do anything, and the BKB is going to be popped.
ซอยให้หนักกว่า นี้
They go to the duel. It's going to be on to the CK.
ซอย ซันลงต่อโดดเข้าไป
I don't know what you're going to get out of this one, but they've got the Veil.
ใส่เคียวไนท์เคียวไนท์
Maybe they get the kill here.
น่าจะละลายบาดแต่ เคียวไนท์ตีครับคีเข้าดูดเลือดสู้กันไปครับ
Ooh, it's not close. Jabz, Mikoto, they both fall instead.
ละลายครับเรียบร้อย ทางแจ๊บ แล้วก็หน้าโด
None of these heroes have buyback.
ของฝั่งมิกาโตะครับ
They'll call GG, and Tundra makes it 3 in a row
GG คอฮะ เป็นนั่นฝั่งทันด้าบอก ชนะไปครับในเกมแรกฮะ
as they get this first game victory.
มาดูกันต่อครับเกม2ครับ ที่ต้องเชียร์ทารอน กันต่อหรือเปล่าชาวไทย มาก่อนนะเผื่อได้แบบ contest rune แล้วก็ warp กลับเลนใช่ไหม ไม่รับ sprout มา
Now the battle begins. Jax has been waiting all day for this.
Stun เปิดครับไล่ครับ เก็บ rune ไม่ได้3จุดนั้นมาสวยหรูครับทางด้านทารอนนะ ตรงกลางนี้ก็โอเคนะเพราะว่ามิลาน่าเอ้ย <laughs> มิลาน่าลีน่ายืนกับทางด้านฝั่งไอ้ดัตเซนได้สบายครับ เอ้าไม่ได้พกขวานมาด้วยเหรอเนี่ย เรียบร้อยครับพี่นายฮะ เจอแบบ warp lane มา sprout ครับเลนนี้ไม่พกขวานเลยครับ warp กลับกันไปฮะทางด้านโนของฝั่งจานคิวแก๊งได้สวยครับ แก๊งได้สวยทำได้เยี่ยม warp ต่อครับ timing ครับผมมาโซนใส่นั่นนายซะหน่อยฮะ เจอบลัดแกเนต เตะเยอะโอ้ยรอ sprout ตอนก็เตะฮะจานคิวแบบนิ่งๆเลยฮะ ทีไอเพลเยอร์
Dire
อย่างนี้ก็หากันวุ่นเลย
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
บลัดแก เนตครับ
He's wrong.
เปิดมาตีแล้วต่อด้านฝั่งนี้สเปราแบบ double block เรียบร้อยครับสเนคิง
Radiant's bottom tower is under attack.
0-4 ครับทางด้านโอของฝั่งทุนด้าแล้วก็ทารอน แหมเราก็ซุ่มอยู่นานนะว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
หากัน วุ่น โดนแล้วเปล่าเนี่ย
Dire structures are fortified.
อีซาเวตโรลลิ่งยิงมาชนแจ๊บก็บอกวางไม่ดีท้ายไปครับนาย โดนเอ็กมาร์กแล้วก็โกชิปครับจะกิ้งทามมิ่งแต่ไม่ได้โดนทอเลสซัดต่อเอ้ามีฮิวจากด้านท็อปสัน นะ
Radiant's bottom tower.
ไม่ดีท้ายครับแอคทีฟไปเรื่อยๆครับแต่เลือดยังเหลือๆครับกิ้งชนมาวางนะโดของคิวไว้ก่อนครับกังก้า วาร์ปเลยครับโดนชนตัดแล้วต่อไคไปเรื่อยๆครับตัวนี้สตันอยู่ที่ท็อปสันไว้ท็อปสันจะตีรีเซ็ตพิษได้ไหม ได้ไหม ได้ด้วย ได้ด้วยรีเซ็ตพิษ รีเซ็ตพิษพอยส์ทัช พอยส์ทัช
Radiant's courier has been killed.
จุกอยู่ พิษมันกัดก่อนหัวใจแต่ยังดีที่เป็น physical damage ครับ ก็ยังทนได้ครับ วอลคลายผม ตอนนั้นสเวน เวฟมาโกเลมซัดต่อลิงดาเมจครับลาคูน่าเบฉีดเข้าไปครับ ถอยมาทางฝั่งนายครับ หนีไม่พ้นครับ ด้านจานคิวจัดการนายไหม เดซเซนเงิน 6,500 ครับลีน่าเงิน 6,100 ห่างกันอยู่ 400 ไล่ๆกันอยู่สเวนเงินโดดมาเพราะเก็บ stack ใหญ่ไปครับเมื่อกี้ ด้านคิวก็ฟาร์มไปครับ ฝั่งนี้ก็ไล่ขอบมา เซคิง
Dire's top tower is under attack.
พิษไปก็พอซันทาชครับยิงไปแล้วตอนนั้นซันเลก็ชาร์จเข้าเลยฮะ เดี๋ยวว้าวกลับเจอโรลลิ่งบาร์เดอร์ครับเข้าชนมาดีครับเรียบร้อยจากใครไม่อยากบินไปก็นี่ครับช็อปบันนี่บีมนี่ แมกนิไซด์เปิดมาครับซันลงต่อ ใส่หนักไปครับโรลลิ่งออกไปครับ วางไม่ดีไทยแอคทีฟครับทำดาเมจต่อเนี่ยก็สเตนมาครับสตันไปครับพัดครับใส่หน้าโดของนายและนี่ทอมสันเกรย์ก็ดึงยื้อไว้ก่อนแต่ดูท่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วครับโอ้โห เกรฟกับจะหมดครับเมื่อกี้ครับวาร์ปนี้กลับไปได้ครับ เดินเกมต่อทุนรา โรลลิ่งครับผ่านมาชนครับ ยิงพาสทันแล้วเตะหน้ามาก็ใส่นั่นกำแพงวอลลิก้าชนตัดยังต่อก็มีกระโตละลายฮะ โอ้ my gosh
Are scanning for enemies.
เดี๋ยวยิงไปครับ ดาโนของฝั่งนายครับผมลากูน่าเบรกครับแล้วก็โดนครับเคาะเยอะต่อ ที่นายตายแน่มีวอร์ดครับไฮกราวตรงนี้ของด้านฝั่งแต่ลอน แล้วโกชิปเอ็กมาร์กมาใส่แล้วตัวที่ทรียับต่อทอเลนแบบไหลลื่นครับ ด้านนี้ยังไงไลท์ไซอาเรเปิดมาไทเดอร์เวฟผ่านแบบเน้นๆเรียบร้อย เอาบ้าก็ตัวนี้นะทารอนนะ อย่าไปหยองสปอนทุก 0.25 วินาทีใน 5 วินาที เบิ่มเบิ่ม คูดาวได้เพียง 70 วิครับผมแทบจะใช้ได้ในทุกๆไฟครับ โรลลิ่งขึ้นมาครับดักนั้นมีคโตะครับตรงนี้ ไรเจอร์ครับซัดลงต่อแล้วตีคริติคอลไปหายเลยครับมีคโตะครับ สกอร์เป็น 3-9 เอจีโซมิวทอครับ23 Savage
Is Dire going to let that middle tower fall?
ก็ยิงเข้ามาครับ นาย ใส่หิน3เตะหินสโล2กลิ้งเขายัดครับใครอย่างเดียว ติดใจ เปิดบีเคบีวิ่งครับพี่ชาย ไทยเดอร์เวฟผลักไปก่อนครับผมแล้วก็รีบวาร์ปทันทีครับ ด้านของฝั่งออริไม่รอดผมโดนกลิ้งครับตัดไปก่อนเสีย1ครับ ก็ยังดีกว่าเสีย3ล่างนี้ครับผมมีการ pick off ใส่พีเอ็นนิดนึงครับ ว้าวสับแตกสวยครับเทนจับ ทอเลนยกมานะฮะ BKB ไม่ได้ครับทางด้านแพนทอมแอสซินครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มคีปอยู่เจอวาร์ปโลครับจะสเปลาไม่ทันครับโรลลิ่งบาวเดอร์ถอยไปก่อนแล้ววาร์ปทันทีครับนาย ต้องรีบซูเปอร์นาวาเพื่อ save ตัวเองครับแต่สเวนครับไล่ตีครับใครแตกหรือใครระเบิดใครแตกเสียแบบนี้ มาช่วยกันได้สวยครับ
One night,
ก็สเตนมาครับ ไตอาเรซัดไป ลากูน่าเบดหายไปครับผมมีก็ตัวจากการนั้นท็อปสัน เรียบร้อย เดี๋ยวมีก็มาครับนายกลิงตัดมายาวต่อดับเบิลเดเมจนะ ดับเบิลเดเมจพร้อมก็สเตนโอ้โหละลายเถอะหุย กระสุน เปาะอ้อโอ้โห ยังได้ครับทีซาเวต เมื่อพี่นายจะจี๊ดจ๊าด ด้านล่างไปครับแจ๊บ
Radiant's bottom tower.
อันนี้ก็มาซันเรย์ครับซันไปก่อนวอลวิก้าซันไปฮะ เปิดคอเล่นสตอมมาพร้อมทางด้านโกเลมคอมโบครับลิงดาเมจสวนไปเวฟใส่ด้านฟินิกไม่มีซูเปอร์โนวาหายไปหนึ่งครับด้านนี้ครับออกไปกับสกิตเตอร์โดนเอ็กซ์มาสปอร์ตแล้ววาร์ทอเลยเขาได้ป่าก็โดดออกกับสกิตเตอร์ BKB ยังไม่มีครับขาดกันอยู่100เดียวเท่านั้นไทเดอร์เวฟกวาดเข้ามาใส่แล้วตัวนี้ทีครับหนักหน่วงเดินไม่ออกครับเจออัพฮิวเวลเข้าไปครับแล้วโกเลมตีหนึ่งครับเรียบร้อย
Jax thinks Radiant's bottom tower.
เอจีซอบิมาเท่าหมดพอดีครับคุ้มค่าตอนนี้การโฮเลนครับแล้วก็ control แบบของด้านฝั่งทารอนเงินนำไป 5K แถม tower tier 2ด้านล่างต่อด้วย ด้านบนรับสันโดนบี้มา หนีพ้นหรือเปล่า จ่ายแน่นอนแมนเทอร์สไตล์ไปแล้วด้วยครับ เปิดตีไปครับไม่กล้าเข้าครับผมตอนนี้ด้านหลังมาลากูน่าเบชีสกิตเตอร์ว่าเอ้าสกิตเตอร์ไปเข้าเฉยเลยครับ ซูเปอร์โนวาโซนแล้วกัน ลงไม้คิวครับสเปล กระชากลงไว้สตันเปิดก็สเตนมา สับย้ำๆใส่ครับที่นาโนของฝั่งเจ้าหน้าที่ครับ คิวมาได้สวยเกรฟมาแต่ว่า damage มันล้นครับโรลลิ่งกิ้งออกไปก่อนโอ้โหสับเกือบสเปซไปโดนครับอีกครั้งใส่แล้วตัวที่ทรีครับสโมกครับ สโมกแตกมาครับสเวนเปิดก่อนได้เปรียบฮะ สไลด์ช่วยด้านฝั่งท็อปสันไว้ท็อปสันแยกล่างยิงครับผมแปะลงไปครับโหแรง แรงอยู่แต่ยังแรงไม่พอหรือเปล่าสกิตเตอร์มาตีคีไม่แตกครับคีเปอร์เซ็นต์หายไป 3% รวบใส่กระแพงมาสวยครับตัวนี้ทีไปรับทอและสตอมแจ๊บสวนครับเหมือนกันหรือเปล่าทีสเวนทีสเวนต้ยเราโดนแตกคีมันแตกพ่ายไปท็อปสันแยกล่างแล้วก็เคลือบเพลงมารอไว้ก่อนมีลอยคลีมาครับตีอัดมิกโตมิกโตไล่ไส้เลยบีเคบีบทครับแล้วไทยเวฟกว่า3ท็อปสันครับรีคูดาวแล้วก็เคลือบต่อยทีครับยืนลูปทับไม่กันไปถึงเมื่อกี้ด้านฝั่งสกิตเตอร์ปิดท็อปสันไม่ได้ฮะ โฟร์แมนไวครับทางด้านฝั่งแต่ลอน
Dire's middle tower is under
วัยรุ่นอเมริกา
Invisibility.
คิดซะว่าตื่นมาดูบาสเกตบอล NFL อเมริกันฟุตบอล
Structure.
ตีโลชานครับ สบายสบายครับ control อีกต่อทารอน เฮ้ย ทันหรือเปล่าทันอยู่ครับสบายครับตอนนี้ ระเบิดจ่ายน้อยได้สวนด้วยครับเพราะมีโกเลมอยู่นะ อ๋อโอ้บอลตรงนี้ครับเพิ่งตีเคลียร์ครับ ด้านโนของทุนด้าครับขยับรอจากคนช้าหนึ่งนาย วับกลับครับคินคลีนครับธนาทารอน ก็สเตนมาตีหน้าครับหนีไม่พอแล้วแบบนี้โดนเฮกต่อด้วยครับธนนายโดนดีลีทกันไป double damage พร้อมก็สเตนนะ damage บวกหลัง600แน่นเครื่องตรงกลางนี้ครับผมแจ๊บโดนขี้2ทีโอ้โห โอกซิลโทเทม ต้องตีครับต่อครับฝั่งนี้ลาคูน่าเบดมาฉีกครับผมเซนท็อปสันละลายเหมือนกันฮะบิงหนีกันไปครับทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ มันรวดเร็วจวดจ้าดกันขนาดนั้น ก็สเตนยังแบกมาไว้อยู่ครับทางด้านฝั่งสเวน วาร์ปแล้วกันทันหรือเปล่าทันไหมโอ้โห คีมันเดินออกมาพอดีครับ เมื่อกี้สเวนเป็นแตะ ถ้าแบบลึกหน่อยนี่แบบสเปซขอบนิดนึงอาจจะโดนอาจจะนะ ขาดคอนตันนี่ใช่ไหมกินนิมแล้วคอนสตันเพิ่มก็ได้ อ้าวมาท้ามลึตยูครับโดนเฮกไปโดนป่าครับโอ้โหดาบเขียวลากูน่าเบรครับ ฉีดหายไปเลยนะ กระชากมาซันเลครับสะบัดไปก่อนแล้วตีโอ้โห ไม่ก็โดนกระแทกเข้าหลัง2 นาทีครับ ดูทั้งคู่สโมกแตกมาชิวากาดีเทคก่อนครับแจ๊บไซเลนไปแล้วก็ชนครับ เตโลมาครับผมสตาร์ทเปิดครับก็สเตนมาครับสเวน ท้ายด้วยเว็บผ่านกันนี้แล้วก็สับกันไปละลายครับนายซื้อเกินมาครับยอมแลกได้วะทางด้านทอมสันก็เป็นล่อซื้อก็เป็นหน่วยย้ำก่อนแจ๊บเปิด Torrent Storm มาล่อให้แจ๊บใช้ Torrent Storm แล้วจังหวะนี้ครับ โดนโอบหรือเปล่าไอ้โกเลมวอลล็อกยังอยู่ฮะกระชากเข้าแพงสองครับวันนี้ทอมสันบีคบีเปิดชนไปวิ่งเข้าจี้นะมิกโตะครับทอมสันซับยาวกับบีมิกโตะเรียบร้อยผมฝ่ายนี้ทันเวก็กวาดผ่านกันมาดึงเยอะต่อด้านหลังนี้ครับตีไปครับคิติคอลซันเลซูเปอร์โนวาเรียบร้อยผมด้านฝั่งที่สเวส่วนแจ๊บก็แตกพ่ายเป็นเตอร์ที่ทรีครับร่างปลอมมันทำร้ายคุณ จานคิวก็พยายามจะถอยหรือเปล่าเลยครับยังไงดีไซเลนมาดูดด้วยด้านตัวของฝั่งฮาวอร์เฮมเมอร์ครับผมแล้วก็ไม่รอดครับจานคิวแตก4ครับแต่ลอน สปีดมาแล้วครับธนาเตอร์ที่ทรี แหมตัว speed เยอะมากครับทางด้านฝั่งทีมทุนด้าผมไคทารอนแบบยับยับเลยฮะ พี่นายเขาไป trade คนเดียวนะครับแล้วก็ซื้อเกิดมาสู้ต่อส่วนวอลล็อกอ๋อไม่ใช่แตกสี่ครับทีมไวครับวอลล็อกเพิ่งซื้อเกิดมาทำอะไรต่อไม่ได้ครับ
Fortified.
หาจังหวะโกเลมไม่ได้ครับทางด้านทุนด้านี่เขาแยกครับ split ไปสอง ฝั่ง
And there goes Dire's bottom.
แล้วสปีดก็มีเคลือบหินนะ Enchant Remnant โอ้ได้หมัดธรรมดามาด้วยฮะ normal พันนะ Dark Seer เจอลีน่าครับ กระชากทันหรือเปล่าตบสันไม่ทันนะ เอ็กเปิดแล้วโกเลมยัดมาเลยครับสปีดยังทำงานนะครับทัศนีเทียนโดนดึงก็มาครับแล้วทอร์เรนต่อครับ กระชากแล้วไทเดอร์เวฟย้ำต่อนี่ครับซูเปอร์นว่าเปิดโซนกันไว้ทำให้สวยแล้วเกรฟเคลือบดีครับทอมสันเซฟเดอร์33ไว้แล้วฮิวย้ำกันต่อครับรีคู่กับมันมาอีคุรัสได้มาครับผมไซโคนครับดึงกันไว้เพราะโดนเอ็กซ์มาเดอะสปอตนั่นเอง เฮกเปิดมาโดนสะท้อนดึงนิดนึงครับฮาวอร์เฮมเมอร์ดูดครับ ก็เปิดมาตีกันก็ทางฝั่งออเรครับเรียบร้อยครับ ตี tower ครับยัดต่อครับชุนด้า ละลายครับ tower แล้วก็ barrack ครับ
Dire's middle barracks are under attack.
มีก็มาแล้วจะเกี่ยวครับเคลือบหินแล้วก็เตะกับหลังนะ ไม่ได้ว่าเขาเอ็นเลยฮะ โอ้สเวนพี่ชาย
Dire structures are
ตัดคลิปก่อนครับให้ติด backdoor position ตัดคลิปมาถึงใจ ลิงเคนครับผม ออกลิงเคนมาใน play นี้ ไอเดอร์เวครับเปิดไฟเคลฟเครื่องไว้ก่อนครับผมแล้วก็กำแพงครับซัดลงไปที่มิกโตะบอลแล้วถึงด้านฝั่งแจ็คก็เปิดเบสเมลติดอยู่ในกลางกำแพงไฟรอครับเดินแจบซุปเปอร์โนวาโซนด้วยครับสนีคิงสเวนทางด้านฝั่งทีสเวนครับจะเข้ายังไงดีฮะ ตี tower ต่อแล้วก็ตีด้านฝั่งโทรน ย้ำต่อ เซนเดอร์โทรนครับเฮกเปิดมาใส่เลยครับทางด้านฝั่งไหนครับยอมเจ็บได้แล้วก็จีจีคอนไป 2-0 บุญสวัสดิ์ครับทางด้านฝั่งทุนด้าชนะทารอนไปครับ2เกม GG เกือบแล้วฮะต้นเกมอุตส่าห์แบบ control ไล่บี้งั้นฝั่งทุนด้าดีๆฮะ ใจเจ๊งครับผม ก็เป็นการแพ็คครับในช่วง 30 นาทีนะ เพราะว่ารอ timing ของ PA อย่างเดียวครับ ถ้ามี BKB ก็ fight ได้ดีขึ้นครับตามที่เห็นนะ กลางกำแพงโซนกันไปฝั่งทางด้านดัสเซนก็ออก BKB ด้วยนะว่าชนนั้นฝั่งลีน่าครับไม่งั้นก็เจอลีน่ายิงกระทาเขียวไปแล้วก็ เจอดาบเขียวไปใช่ไหมอีเบรดก็แล้วก็ช็อตครับทีเดียวบินนะ